สวัสดีจ้า พบกับช่อง Darty สี่ห้าหนึ่งเก้า Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาคุยกันในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะ เกี่ยวข้องกับดาวมฤตยูนะคะ ที่กำลังจะขยับนะคะ เดินหน้าย้ายไปนะคะ เขาเรียกว่าไม่ใช่เดินหน้าสิ ขยับย้ายราศีไปราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นการเดินวิปริตในช่วงแรกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาเดินตามปกตินะคะ ในช่วงสิ้นปีนั่นเองนะคะ ไหนเราลองมาดู อ่า ดูซิว่านะคะ การปรับปรุงดาวมฤตยูคืออะไรนะคะ คงต้องบอกว่าดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ การเซอร์ไพรส์นั่นเองนะคะ สำหรับในเรื่องของความหมายของของดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ดาวดาวมฤตยูเนี่ยมันก็คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติต่างๆนี่แหละนะคะ ทีนี้ในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงว่านะคะ ด้วยลักษณะของราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยจะนะคะย้ายไปในบ้านของราศีพฤษภนั่นเองนะคะ ก็คือด้วยลักษณะของชาวราศีพฤษภเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นราศีธาตุดินนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่า สถิระนะคะ สถิระราศีเนาะ อันมีคุณสมบัตินะคะ ด้านดีก็คือมีความอดทนนะคะ ชาวพฤษภเนี่ยมีความอดทน มีความมุ่งมั่นนะคะ มีความพยายามไม่ย่อท้อนะคะ ต่อความเหน็ดเหนื่อยเนาะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ เมื่อดาวมฤตยูคือเลขศูนย์เนี่ยนะคะ จรสถิตอยู่ในราศีพฤษภในช่วง เจ็ด ปีต่อจากนี้เนี่ยนะคะ ก็แม่หมอก็เชื่อเหลือเกินว่าชาวลัคนานะคะ ที่ได้รับผลจะมีความในเรื่องของความอดทนนะคะ มีความพยายามนะคะ ที่จะปรับเปลี่ยน ปรับปรุง ปฏิวัติ เปลี่ยนแปลงนะคะ มุ่งสู่เป้าหมาย เนาะ มุ่งสู่ความสำเร็จ <coughs> นะคะ ได้เป็น ได้เป็นอย่างดี อืม นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ ช่วงนี้ทำคอนเทนต์ยาวเลยนะคะ เสียงก็จะเริ่มหายเนาะนะคะ โดยชาวลัคนานะ ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพร้อมที่จะปรับตัวนะคะ ถ้า ถ้าชาวลัคนา เจ็ด ลัคนาราศีดังต่อไปนี้ ในการทำนายดวงเนี่ยนะคะ ของช่องของแม่หมอดาตี้ สี่ห้าหนึ่งเก้า Channel นี้เนี่ยนะคะ เราจะถ้าเป็นพูดเกี่ยวกับในเรื่องของโหราศาสตร์นะคะ แม่หมอจะเน้นมากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการทำนายแบบลัคนา คือการหาลัคนาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ จะมีความเขาเรียกอะไรคะ คือเราจะเน้นในเรื่องของลัคนามากกว่าราศีเนาะนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปไว้ให้อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ เชื่อว่าหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ว่าลัคนาคืออะไร หลายๆท่านที่มาสายมูเตลูอยู่แล้วนะคะ ดูดวงกันบ่อย ก็จะทราบอยู่แล้วว่า เออลัคนากับราศีเนี่ยมันต่างกันอย่างไรนะคะก็บอกไว้เลยค่ะว่าช่องของแม่หมอเนี่ยนะคะจะเน้นในเรื่องของ เอ่อลัคนามากกว่านะคะถ้ารอบไหนนะคะคลิปไหนจะทำนายเรื่องราศีก็จะแจ้งให้ทราบเลยว่าอันนี้เน้นราศี ตามนี้นะจ๊ะอืมทีนี้เรามาพูดต่อนะคะก็คือในเรื่องของเจ็ดลัคนาราศีดังต่อไปเนี้ยต่อจากเนี้ยเจ็ดปีอันเนี้ยแม่หมอทำนายมฤตยูนะ นะคะช่วงนี้ดาวมฤตยูกำลังจะย้ายทำนายแค่ดาวเดียวจริงๆแล้วเนี่ยมันมันยังจะต้องมีในเรื่องของดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวแล้วก็พระราหูที่มันมีเป็นดาวเขาเรียกอะไรคะดาวศุภเคราะห์ดาวบาปพระเคราะห์ที่เป็นยักษ์ใหญ่เนี่ยนะคะยังดาวพวกนี้นะคะมีผลต่อดวงชะตาของพวกเราเช่นกันแต่ในครั้งนี้แม่หมอมันทำนายแบบ general reading เหมือนกันคือภาพรวมคือวิชาของหมายถึงในเรื่องของการอ่านนะคะในเรื่องของดาวมฤตยูเนี่ยจรไปสถิตที่ราศีพฤษภเนี่ยนะคะตามความหมายโดยรวมนะคะก็คือเจ็ดลัคนาราศีดังต่อเออเจ็ดลัคนาต่อไปเนี้ยนะคะถ้าคุณมีในเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงปฏิวัติอดทนมีความพยายามแล้วก็ที่จะแบบไม่ย่อท้อต่อเป้าหมายที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร นะคะอันนี้ทำนายแค่ดาวเดียวเนอะนะคะดาวเดียว <laughs> ยังเขาเรียกว่าอะไรดวงคนเราเนี่ยนะคะอย่างที่บอกไปเนาะมันจะมีเรื่องขององค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยกันแต่วันเนี้ยนะคะทำนายแค่ดาวเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทำนายดาวเดียวคือดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นดาวยักษ์ใหญ่เช่นกันแล้วอยู่นานมากอยู่ถึงเจ็ดปี เจ็ดปีเลยนะคะมาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะก็คือถ้าคุณมุ่งสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างนี้เนี่ยนะคะเออถ้าเกิดคุณทำตามอย่างที่เขาเรียกว่าอะไรอย่างที่แม่หมอให้แนวทางไปอ่ะคือ เราทำเราปรับตัวเราอ่ะนะคะให้มันเข้ากับ ให้มันเข้ากับดาวมฤตยูอ่ะดาวมฤตยูนิสัยแบบนี้จริงๆนะดาวมฤตยูเนี่ยมันเป็นดาวที่แบบมันเป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ นะคะปรับเปลี่ยนปรับปรุงปฏิวัตินะคะอันนี้คือความหมายของนางแล้วมันแล้วนางเนี่ยเป็นดาวแห่งความเซอร์ไพรส์ด้วยนะคะเอาแน่เอานอนกับนางก็ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะแต่นะคะก็เชื่อเหลือเกินว่าทั้งเจ็ดลัคนาเนี้ยนะคะถ้าคุณทำอย่างที่แม่หมอบอกเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะมุ่งสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะจ๊ะโดยชาวลัคนาที่ถ้าพร้อมที่จะปรับตัวปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมุ่งมั่นนะคะมุ่งมั่นขยันแล้วก็อดทนในช่วงต่อจากนี้เนี่ยคุณก็จะมีโอกาสรวยมีโอกาสมีเงินมีทองคล่องตัวนะคะจากความที่คุณพยายามด้วยตัวคุณเองนะคะอย่างที่บอกไปทั้งหมดเลยนะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะลัคนาที่ว่าเนี่ยมีดังต่อไปนี้นะคะก็คือนะคะ ลัคนาราศีเอ่อลัคนามังกรนะคะลัคนามังกรนั่นเองนะคะคุณมีโอกาสตามนี้นะนะคะและแล้วก็ลัคนาที่สองนะคะเป็นลัคนาพฤษภเองเลยจ้าเจ้าบ้านเจ้าภาพนะคะเจ้าบ้านเจ้าภาพเนาะแล้วก็คงต้องเอาเจ้าบ้านเจ้าภาพแล้วก็เอาบ้านตรงข้ามของบ้านเจ้าภาพนะคะบ้านตรงข้ามของบ้านเจ้าภาพนะคะก็คือราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะนะคะลัคนาพิจิกเป็นบ้านตรงข้ามนะคะเนาะต่อไปค่ะนะคะ ลัคนากรกฎจ้านะคะลัคนากรกฎนะคะต่อไปค่ะลัคนาเมษค่ะดวงเมืองดวงโลกเลยนะจ๊ะแล้วก็ลัคนากันจ้าสาวสวยน่ารักมาเจียวนะจ๊ะเนาะแล้วก็ลัคนาสิงห์จ้าเนาะเจ็ดลัคนาที่แม่หมอทำนายมาให้นี้นะคะถ้าคุณมีความพยายามนะคะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะมีเขาเรียกว่าไม่ไม่ย่อท้อต่อเป้าหมายเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีเลยล่ะนะจ๊ะทีนี้ เรามาดูกันต่อนะคะทีนี้แม่หมอก็จะมาอธิบายความหมายเพิ่มนะคะก็คือเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี้ยนะคะดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีเมษ นะคะดาวมฤตยูเนี่ยสถิตอยู่ที่ราศีเมษเป็นธาตุไฟ นะคะจรราศีเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เกิดขึ้นแบบ ทุ่มสุดตัวทุ่มแบบเต็มกำลังไปเลยนะคะแบบว่าบุมบามเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เขาเรียกว่าพอที่จะมีปัญหานะแต่พอมีปัญหาเนี่ยคิดว่าไม่ไหวไม่ไหวละก็จะตัดใจไม่ทำต่อก็จะหาอะไรทำใหม่ไปเลยคือไม่สนใจเรื่องเก่าๆเดิมๆแล้วมีการแบบ เออมันไม่มันเริ่มแบบไม่ไหวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วฉันทิ้งมาละอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ มีโอกาสที่จะแบบไปหาอะไรทำใหม่ๆนะคะตามความหมายเนี่ยจรราศีธาตุไฟเนี่ยนะคะแต่เมื่อดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะก็จะมีความรอบคอบขึ้นอืมนะคะและถ้าได้คิดจะทำอะไรเนี่ยก็จะมีเรื่องของการตั้งใจ นะคะคุณจะมีเรื่องของการตั้งใจจะมีเรื่องของความมุ่งมั่นมีเรื่องของความพยายามจนสำเร็จจนได้อะแบบว่าเหมือนแบบไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจฉันได้ง่ายๆแล้วนะนะคะไม่เหมือนไม่เหมือนที่ดาวมฤตยูจรเข้าสู่ราศีธาตุไฟคือเป็นแม่ธาตุด้วยนะก็คือราศีเมษนะคะแต่ครั้งเนี้ยจรมาอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะซึ่งเป็นธาตุดินอืมนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนาะเมื่อเขาจรมาเข้าบ้านพฤษภเนี่ยก็คุณทั้งสิบสองลัคนาราศีเนี่ยนะคะก็จะมีในเรื่องของความที่แบบจะมีในเรื่องของการที่แบบรอบคอบขึ้นบ้างละนะคะมีสติมากขึ้นละระมัดระวังมากขึ้น และถ้าคิดที่จะทำอะไรอ่ะคุณก็จะตั้งใจ มุ่งมั่นพยายามจนแบบมันจะสำเร็จได้เลยแหละเนาะคือแบบไม่มีอะไรเปลี่ยนใจได้เนาะทีนี้ตามความหมายสถิระราศีธาตุดินวันนี้นะคะเมื่อกี้ก็เลยนำเอาในเรื่องของความหมายนะคะนะคะในวันนี้ก็คือจะหยิบเอาความหมายประเภทของราศีเนี่ยมาให้อ่านทบทวนกันอีกทีหนึ่งนะคะมาให้ฟังทบทวนกันอีกทีหนึ่งเนาะนะคะ อ่ะทีเนี้ย หลักการหลักการเนี้ยนะคะก็คือจะพิจารณาจากประเภทราศีนะคะก็คือซึ่งจะประกอบไปด้วยการจรราศีเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะการจรราศีนี้นะคะหมายถึง ราศีที่เคลื่อนไหวได้แก่ราศีเมษกรกฎตุลแล้วก็มังกรเป็นราศีที่มีกำลังแรงหรือเคลื่อนไหวเร็วนะคะบอกถึงลักษณะและกำลังที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการบริหารนะคะมีความทะเยอทะยานนะแล้วก็พร้อมที่จะบุกจะลุยจะสู้นะคะถ้ารู้สึกไม่โอเคก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงทันทีเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปความหมายของคำว่าสถิรราศีเนี่ยหมายถึงราศีคงที่ หรืออยู่กับที่ได้แก่ราศีพฤษภสิงห์พิจิกแล้วก็กุมนะคะเป็นราเป็นราศีที่มีลักษณะและกำลังเชื่องช้าหรือแบบตั้งมั่นอยู่กับที่นะคะบ่งบอกถึงความเป็นหลักฐานมั่นคงแล้วก็ความมานะอดทนนะคะมีจิตใจหรือความตั้งใจอันแน่วแน่นะรู้จักที่จะเจรจานะคะต่อรองไกล่เกลี่ยนะคะประนีประนอมแบบการทูตประมาณนั้นนะต่อไปค่ะก็คืออุภัยราศีอุภัยราศีเนี่ยก็จะหมายถึงราศีที่มีลักษณะแล้วก็กำลังไม่แน่นอนนะเร็วก็ได้ช้าก็ได้อ๋อนะคะก็คือเป็นอ่าก็คือได้แก่ราศีมิถุนกันธนูแล้วก็มีนนะคะเป็นราศีที่ชี้ให้เห็นความสามารถหลายอย่างรู้จักโอนอ่อนผ่อนตามมีความรู้หลายอย่างนะคะบางครั้งก็แข็งบางครั้งก็อ่อนได้แล้วแต่อารมณ์พวกนาง นะจ๊ะประมาณนี้จ้าโอเคค่ะวันนี้ก็ ทำนายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับในเรื่องของดาวมฤตยูเนาะอย่างไรเสียค่ะก็ฝากนิดนึงเนาะอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะฝากกด subscribe นะคะกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง แจ้งเตือนด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ